กลิ่นนึกว่าอยู่เมเจอร์
ไหนลองยกหน่อยยกมา
โอ้โหโอ้โหดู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 เข้ามา โอ้โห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 
อุ้ย
ครับเปิด
นี่ระเบิดตุ้ม
เฮีย
เฮ้ยเพราะว่าไฟแรงไปเปล่า
เมสซิ่งศาสตร์ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหัวไข่ฮังนะครับวันนี้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพ การออกกำลังกายนั่นแหละก็เป็นเรื่องกินนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจะทำ เป็นขนมแล้วกันที่หลายๆคนชอบทานนะครับแล้วก็ คิดว่า มันเป็นสิ่งที่อ้วนใช่ครับป๊อปคอร์นผมจะทำป๊อปคอร์นซึ่งเป็นป๊อปคอร์น homemade นะครับสามารถ ทำได้ที่บ้านนะครับคุณจะอยู่คอนโดคุณจะอยู่ที่ที่ไหนนะครับกระทะไฟฟ้าก็ทำได้ ซึ่งผมบอกก่อนอันนี้เป็นป๊อปคอร์นที่ค่อนข้าง clean นะครับแล้วก็ ผมใช้คำว่าผมลองทำมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่ง work เว้ยแบบโอเคเลยเอามันนอนนั่งดู Netflix บนห้องอะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์วิธีทำกับทุกคนเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำยากเว้ยมันทำง่ายมากเลยและที่สำคัญเลยเราสามารถปรุงเป็นรสในแบบของเราได้ เดี๋ยวผมจะพาไปข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไงมั่งคร่าวๆเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือข้าวโพด เนี่ยเป็นเม็ดแบบนี้เลย ไม่ต้องซื้อสำเร็จรูปนะเพราะผมบอกสำเร็จรูปเนี่ยเขาปรุงมาค่อนข้างที่จะแคลอรี่สูงนะครับแต่แบบนี้เนี่ยคลีนจ๋าเลยคือแบบ มีประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะก็คือมีแค่ carb แบบไม่ได้สูงมากแล้วมีวิตามินในแบบของข้าวโพดนะครับส่วน ตัวเนยนะครับ จะเป็น เนยเป็น olive oil ซึ่งเป็นไขมันดีนะครับไม่ใช่เนยที่เป็นแบบว่าเนยเทียมที่เป็นไขมันทรานส์นะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่รสชาติเขาไม่ได้มีการแต่งเติมอะไรเพิ่มเลยนะ นี่มีโอเมก้า GM free ผลิตที่ประเทศออสเตรเลียซึ่ง เนยตัวนี้เนี่ยซื้อได้ตามวิลล่านะครับหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่อไปความหวานนะครับ ผมจะใช้ อีคัว นี่นะครับ อาจจะใช้ซองสองซองแล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดตอนที่เราทำอ่ะ มันยังหวานไม่ได้ถูกใจอ่ะเราสามารถเพิ่มได้ซึ่งผมบอกเลยว่าอีคัวเนี่ย มันแคลอรี่ศูนย์จริงนะครับ กินได้เลยสำหรับใครที่ถามว่าพี่ครับอีคัวกินได้ไหมกินได้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนใครอยากให้มันเป็นรสช็อกโกแลตคุณอาจจะใส่เวย์โปรตีนหรือคุณอยากให้มันเผ็ดหน่อยคุณอาจจะใส่ผงปาปริก้าก็ได้อะไรที่มันมีประโยชน์อ่ะ ใส่ได้หมดเลยลองซนๆกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะ ทำให้ดูก่อนว่าคร่าวๆอ่ะตัว basic มันเป็นยังไงนะครับ โดยใช้แค่นี้เอง แล้วก็มีกระทะมีไฟจบนะครับ ส่วนก่อนที่ลงไปนะครับ เหมือนเดิมเลยใครดูช่องหัวไข่ฮังนะครับ ก็จะต้องเจอเจ้าวิตามินตัวนี้นะครับ วิตามินเม็ดฟู Aloha นะครับ1กล่องนะครับ มีแบบนี้15ซอง ในนี้เนี่ยหลายคนถามว่ามันเอาไว้ทำอะไร คือในเนี้ยมันมีทั้งวิตามินซีนะครับ แมกนีเซียม มัลติวิตามิน ไบโอติน วิตามินอีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าผมผลิตที่ประเทศเยอรมนี ผมบอกก่อนว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่ วิตามินเม็ดฟูมีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็คุณภาพสูงมากนะครับ รสสตรอเบอรี่นะ แคลอรี่ไม่มี ใครสนใจนะครับ ลองสั่งไปทานดูนะครับ ไม่ว่าคุณจะนอนพักผ่อนน้อย ออกกำลังกายหนักนะครับ หรือแม้แต่คุณเนี่ย ไป hang out กับเพื่อนนะครับ ตื่นเช้ามาคุณรู้สึก hang นะครับ ทานเม็ดเดียวผมบอกเลยว่าอยู่นะครับ มันช่วยให้ร่างกายคุณ fresh ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลย1กล่อง 490 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ2กล่องนะ เดี๋ยวผมติดต่อไลน์ใส่ไลน์ add ไว้ให้ ถ้าคุณซื้อ2กล่องนะ980 บาท 1,000 บาททอน20 นะ นี่คุณจะรับกระติกน้ำแบบนี้ Aloha สวยๆ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า เจ้าป๊อปคอร์นทำที่บ้านแล้วมานั่งดูหนังกินชิวๆแคลอรี่ต่ำเป็นยังไง ตามมาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมานั่ง จุดไฟก่อน แล้วผมจะใช้กระทะแบบนี้ นี่นะครับ วางไปเลยรอให้กระทะร้อนก่อน แล้วสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องมีฝาปิด ซึ่งฝาปิดอ่ะถ้าคุณเป็นฝาใสอ่ะก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันจะเห็นว่าเวลามันพองขึ้นมาเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่า ฝาที่เป็นทึบอ่ะก็ต้องคอยๆเปิดดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะรอมันร้อนก่อน แล้วก็เวลาทำป๊อปคอร์นอ่ะอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวมันไหม้ แต่ตอนนี้ทำให้กระทะมันร้อนก็แรงไปก่อน นี่ผมจะใช้ เนยนะครับ ปึ๊บ เป็นเนย olive oil นะครับ หรือเนยน้ำมันมะกอกแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นไขมันดีนะฮะ ไม่ใช่ไขมันทรานส์ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง กระทะร้อนแล้วนะครับ ก็ผมจะลดไฟลงเพราะว่า เดี๋ยวเนยมันไหม้นะครับ ใส่เนยไปก่อน แต่ผมบอกเลยว่าป๊อปคอร์นเนี่ย มันจะใช้เนยแบบ แต่ผมใช้ประมาณนี้นะ ผมใช้แค่ซองเดียว เพราะว่ามันจะฟูขึ้นมาเยอะเลย นี่ ใส่ไปเลย นี่นะครับ พลิกไปเลย ขออนุญาตเอานี้หน่อย นี่นะครับปึ๊บเป็นอย่างนี้ อย่าใช้ไฟแรงนะแนะนำเลยเดี๋ยวมันไหม้นะครับ เราได้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาข้าวโพดเนี่ยลงไปเลย โอ้เขาซีนมา ปึ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เพิ่มไฟนิดนึง หอมมากนะครับ แค่ยังไม่ทันทำนี่ก็กลิ่นมาแล้ว แล้วถ้าให้ผมแนะนำนะ พอมันเริ่มแบบจะฟูนิดนึงอ่ะจะใส่เกลือลงมาหน่อยซึ่งเกลือผมจะใช้ เจ้านี่ซีซอลตัวนี้นะครับ นี่ไปนิดนึง คนไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันมาเอง นี่คุณผู้ชมเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเว้ยเอ้ยผมปิดแล้วนะนี่มาแล้วเว้ย เขย่า
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยดูดิ เว้ย ไฟแรงมาก โอ้โหโอ้โหดีดใหญ่เลยนะครับโอ้โหโอ้โห นุ๊กใช้กระทะไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่อาจจะนี่หน่อย กลิ่นนึกว่าอยู่เมเจอร์
ไหนลองยกหน่อยยกมา
โอ้โหโอ้โหดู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 กล้องเข้ามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
ห้ามเปิด
นี่ระเบิดตุ้ม
เฮีย
เฮ้ยเพราะว่าไฟแรงไปเปล่า
เมสซิ่งศาสตร์
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันจะเกินกระทะว่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้เธอ
เนี่ยเต็มแล้ว
โอ้โห มันตีกลองเลยอะ
เนี่ย
อ๋อโอเค
โคตรง่ายนะคุณผู้ชมไปลองทำดู
เปิดไม่ได้จังหวะ
เนี่ยใช้เวลาทำไม่ถึง2 นาทีเลย เดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะผมเลยต้องฝอยตอนแรกเยอะหน่อย
เราเอ้ยจริงๆเราควรจะใส่อะไรตอนนี้ป่ะ
ยังให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ที่ร้านเขาก็ใส่ตอนหลังเหมือนกันไปใส่ตอนนี้ก็ชิบหายในบ้านเปื้อนหมด ภูมิใจในตัวเองชิบหายเลยเนี่ยคุณผู้ชมลองไปทำตามมาดูนะผมบอกเลย โคตรคูล ยังไม่เลิกยังไม่หยุดยังไม่หยุด โอ้โหโอ้โหโอ้โห พอปิดแก๊ส เดี๋ยวมาปรุงให้ดู เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้โหผมบอกเลยอยากให้ได้กลิ่นจริงๆยังไม่เลิกดีดยังไม่เลิกดีดนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะใส่ชามอันเนี้ยไปนั่งดูหนังคืนนี้นะครับส่วนพวก อุ้ยเชี่ยร้อน นึกว่าอยู่เมเจอร์ เนี่ยส่วนถ้าใครอยากคลีนนะผมจะบอกเลยถ้าคุณชอบรสเค็มใช่ไหมคุณก็ใส่นี่ไปหน่อยแต่เนี้ยจะรสไหนก็ตามคุณก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งมันจะทำให้รสมันดีขึ้น ส่วนถ้าใครชอบหวานแล้วไม่อยากอ้วนนะครับ อีคั่วแนะนำว่าให้ใส่จานก่อนแล้วเทลงไปแล้วปิดเขย่าเขย่าเขย่า โคตรคูล อ่ะลกบ้านหมดกู อ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หรือถ้าชอบรสช็อกโกแลตอะไรวานิลาอะไรคุณจะใส่เวย์ใส่อะไรก็ได้ นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วผมจะปรุงหน่อยโดยการใส่เกลือไปนิดนึงนะ นิดเดียว แล้วรสหวาน ผมไม่ได้ใช้อีคัวนะครับ นี่ใส่ไปเลย1ซอง ฟืบ นี่แคลอรี่ไม่มีนะ ไม่จานนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะครับ ดีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วบวกกับมันร้อนอยู่อย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาเช็คหน่อยเขย่าเขย่า บอกให้เลยอย่างเงี้ยกินทั้งคืน เทสอร่อยสัตว์ผมพูดจริงๆไม่ได้อวยตัวเองนะ ให้ตากล้องกิน นะ ลองไปทำดูนะคุณผู้ชมใช้แค่นี้ อีคั่ว olive oil เกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็ นี่ หาสั่งซื้อเองเยอะแยะ นี่ถุงหนึ่ง15 บาท 10 บาทมั้งหรือเบอร์5 บาทได้ผมจำไม่ได้นะ ประหยัดกว่ากันตั้งเยอะ ที่สำคัญเลย คลีนเราสามารถ รู้ว่ามันใส่อะไรมั่งมีความสุขนะครับ นอนดูหนัง นี่ป๊อปคอร์น homemade นะครับ สไตล์หัวไข่ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่สนใจ train ออนไลน์นะครับ หรือ train ส่วนบุคคลที่ยิมส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องจัดตารางการออกกำลังกาย การทำให้คุณเปลี่ยนแปลงรูปร่างในทางที่ถูกต้องนะครับ แนะนำวิธีการกินดีๆ อร่อยๆ แบบนี้นะครับ ลดความอ้วนหรือเพิ่มกล้ามเนื้อ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นี้นะครับผมส่วนวิตามินที่อยู่ต้นคลิปก็ติดต่อมาได้นะครับ เป็นวิตามินที่ดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบาย